เมื่อมีปัญหาย่อมต้องแก้ด้วยการใช้ปัญญา สวนวัดหัวลำโพงรุกขนิเวศน์ จากพื้นที่ไร้ประโยชน์ในชุมชน เกิดเป็นสวนสีเขียวกลางเมืองหลวง
UNIGANG
ชีวิตในเมืองหลวงแม้เต็มไปด้วยโอกาสและสิ่งอำนวยความสะดวก แต่อีกด้าน ความจอแจแออัดก็ทำให้คนเมืองขาดโอกาสในการเข้าถึงพื้นที่สาธารณะ และพื้นที่สีเขียว ซึ่งเปรียบเป็นปอดของเมือง หากว่ากันตามเกณฑ์ พื้นที่สีเขียวที่องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดเป็นมาตรฐานให้แต่ละเมืองควรมีนั้น อยู่ที่ เก้า ตารางเมตรต่อคน และเป็นพื้นที่ที่ผู้คนสามารถเข้าไปทำกิจกรรมต่างๆ ได้ในระยะการเดินเท้า สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรปัจจุบันอัตราพื้นที่สีเขียวต่อจำนวนประชากรในกรุงเทพมหานคร คือ เจ็ดจุดสี่เก้า ตารางเมตรต่อคน ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานของ ดับเบิลยู เอช โอ พอสมควร ขณะเดียวกัน ตัวเลขที่ว่าก็ไม่ได้เป็นพื้นที่สีเขียวที่ผู้คนสามารถเข้าถึง และเข้าไปใช้ประโยชน์ได้จริงทั้งหมด ข้อมูลจากเครือข่ายภาคประชาชนอย่างกลุ่ม วี พาร์ค ที่ชักชวนภาคส่วนต่างๆ มาช่วยกันพัฒนา พื้นที่สาธารณะสีเขียวขนาดเล็ก ในเมืองที่มีคุณภาพและยั่งยืน พบว่าในกรุงเทพมีพื้นที่รกร้างสีเขียวอยู่ถึง สี่พัน ไร่ หรือประมาณ เจ็ดพัน แปลง ซึ่งในจำนวนนี้มีโอกาสเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่สีเขียวได้อย่างน้อยราวๆ ห้าสิบ แห่งค่ะ หนึ่งในนั้นคือพื้นที่รกร้างขนาด หนึ่งพันสี่สิบแปด ตารางเมตร หรือ ศูนย์จุดหกห้า ไร่ ย่านวัดหัวลำโพง ซึ่งเดิมเป็นพื้นที่ของเอกชนและที่ดินส่วนบุคคลที่เป็นเศษเหลือจากการพัฒนาเมือง แต่ด้วยวิธีคิดและความร่วมมือของคนหลากกลุ่ม ทำให้พื้นที่รกร้างเล็กๆกลางเมืองผืนนี้ ถูกเนรมิตเป็นพื้นที่สาธารณะสีเขียวที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ซึ่งก็คือสวนวัดหัวลำโพงรุกขนิเวศน์นั่นเองค่ะ สวนแห่งนี้ตั้งอยู่บนเส้นทางลัด ซึ่งเชื่อมต่อสามย่านและสีลม จากพื้นที่รกร้างถูกเนรมิตให้เป็นลานกิจกรรมแบบต่างๆ สำหรับคนหลากหลายกลุ่ม รวมถึงมีศาลาข้างบ้าน ศาลากลางบ้าน ศาลาชิงช้า ศาลาต้นไม้ ศาลาสุขภาพ ลานเนินข้างบ้าน ที่แทรกอยู่ระหว่างต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ ให้ร่มเงาเป็นที่พบปะพักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกายและยังเป็นที่อาศัยหากินของสัตว์เล็กๆในเมืองใหญ่ ด้วยความร่วมมือของหลายฝ่าย ตั้งแต่เอกชนบริจาคที่ดินให้ทางกทม รับมอบและอนุมัติงบประมาณในการก่อสร้าง มีการร่วมสนับสนุนงบเครื่องเล่น เครื่องใช้ในสวน ผ่านแพลตฟอร์มระดมทุนเทใจ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส สนับสนุนกระบวนการที่ขาดไม่ได้และเป็นหัวใจสำคัญ คือชุมชนโดยรอบที่อาสาร่วมดูแลทำให้สวนแห่งนี้เป็นพื้นที่แรกภายใต้โครงการ V-Park ที่ได้รับการพัฒนาจนเกิดเป็นพื้นที่รูปธรรมค่ะ แม้เป็นพื้นที่เล็กๆ แต่ประโยชน์คุณค่าและความหมายที่กว้างกว่า แค่ความสวยงามและประโยชน์ทางกายภาพ คือการสร้างพื้นที่เชื่อมโยงผู้คนให้เข้ามาใช้ประโยชน์ พบปะ ทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งจะสามารถต่อยอดไปสู่องค์ความรู้ใหม่ นี่คืออีกหนึ่งในการพัฒนาชุมชน พัฒนาเมืองจนนำไปสู่การพัฒนาชาติที่เป็นภาพที่ใหญ่ขึ้น น้อยแต่มากเกิดขึ้นได้ หากใช้ปัญญาแก้ปัญหาร่วมกัน
UTN Today.
อาสาสื่อสาร